ากให้รู้เอาไว้ ว่าจะไม่ไปไหน อยากให้รู้เอาไว้ว่าฉันจะอยู่กับเธอตรงนี้
สวัสดีค่ะ
มานี่มานี่ปีปี ปาปี
อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำกินให้น้องหน่อยมาลองกินให้น้องหน่อย
มาลองกิน
มาลองกินข้าว
สวัสดีค่ะแล้วจะว่าแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วเกนดูเกนดูเห็นไหมสวัสดีด้วย สวัสดีสวัสดีโชว์แล้วสวัสดีโชว์อีกแล้ว
จิวไว้ก่อน
ตื่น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 คน
ตื่นแขกตื่นแขกตื่นแขก
อ่ะ
อ่ะทีละเม็ดทีละเม็ดลูก
จิ๋วอิ่มเลย
นี่นี่นี่ จิ๋วมองไม่เห็น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บาลองอ่ะ
โอ้ย
ลองครับ
มาลอง
ขอได้ไหม
ขอก่อน
ได้ได้ได้เอาเฟลฟี่ออกก่อนไหม มา ขอกอดหน่อยเออ